ปราสาทเวี่ยอีก แล้วช่วงนี้ลำบากเธอช่วยดูแลซินเหยาแทนฉันหน่อยนะ ซูหนิงเหมิง เธอเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ทำไมมีกลิ่นของแวมไพร์บนตัวได้ล่ะ เรื่องนี้ก็ซับซ้อนมากนะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เธอแค่ดูแลหล่อนเหมือนคู่หมั้นของฉันก็พอแล้ว ได้ คู่หมั้น แกคู่ควรได้เหรอ ซินเหยาเกิดอะไรขึ้นกันแน่บอกฉันมาฉันช่วยเธอได้ ฉันถูกหวังไข่ทำให้กลายเป็นเผ่าโลหิต ดีจังเลย แบบนี้พี่ซ่งเฉิงก็คงไม่ได้คบกับเธอแล้ว น่าเสียดายนายรู้ไหมว่ามนุษย์หมาป่าและแวมไพร์มีความแค้นกันมานานหลายพันปี ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ พี่หลานเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิคะ ว่ากันว่าในการต่อสู้พันปีของมนุษย์หมาป่าและเผ่าโลหิตเป็นฝ่ายต่อสู้กัน สองฝ่ายมนุษย์หมาป่าต่อสู้แล้วก็แวมไพร์เก่งกาจ เพื่อกำจัดเผ่าแวมไพร์มนุษย์หมาป่าได้ประดิษฐ์อาวุธที่โจมตีมากมาย มือของตระกูลหมาป่าแทบจะเต็มไปด้วยเลือดของแวมไพร์ แต่สุดท้ายแวมไพร์ต่างได้รับชัยชนะ เพราะหมาป่าถูกบีบบังคับให้กลายเป็นพันธมิตรของเผ่าแวมไพร์ ด้วยเหตุนี้มนุษย์หมาป่าจึงไม่ชอบกลิ่นของแวมไพร์ซึ่งจะทำให้พวกเขานึกถึงเรื่องราวที่น่าอับอายในอดีต พวกเขาเองก็ห้ามไม่ให้แวมไพร์ตนไหนเข้ามายังดินแดนของพวกเขา งั้นฉันก็คงอยู่ข้างกายพี่ซ่งเฉิงไม่ได้แล้วสิ เพราะว่าไม่มีใครจะยอมรับฉัน ใช่ เซี่ยโจวอันเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าถูกบีบบังคับให้หนีไปจากความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับแวมไพร์ เจ้าโง่นี่หลอกง่ายกว่าเซี่ยโจวอันเสียอีก พี่โมก ถ้าอย่างนั้นฉันควรไปคนเดียวใช่ไหม มันน่าเสียดายความจริงก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าฉันจะช่วยเธอเอง เธอเก็บของนะ ฉันจะพาเธอไปอย่างปลอดภัย สัตว์ประหลาด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดมากนักเลย คิดว่าฉันจะเป็นเหมือนเซี่ยจัวอันที่โง่ตามที่เธอสั่งงั้นเหรอ เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ เจ้าว่าข้าเนี่ย ทำให้ใบหน้าของเจ้าเปล่งประกายเป็นยังไง เจ้าคิดว่าหยางเฉิงจะยังชอบใบหน้าที่เคยถูกงูพิษต่อยนั่นของเจ้าหรือไม่ เออไม่นะฉันผิดไปแล้วได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะ ทำไมฉันต้องเชื่อเธอด้วย นอกจาก จากนี้ไปเธอคือหมาของฉัน ปราสาทต้าเว่ย เหมิงเหมิงเธอรู้สึกว่าช่วงนี้มีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นรอบตัวฉันบ่อยๆอร่อย เป็นอะไรไปอ่ะเจ้าเชียว จิงเฟิงยกเลิกงานแต่งงานจู่ๆพี่ซ่งเฉิงก็มาหาฉัน ไฟไหม้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่อไม่นานมานี้เอง ฉันรู้สึกว่ามีเรื่องเลวร้ายกำลังเกิดขึ้น อ้าวกลัวอะไรอ่ะมีข้าอยู่ทั้งคนข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ คุณเชี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเฉินซินเหยามาหาเธอ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของเธอ ดีจังเลย น้าเจมิเล่มาแล้ว แปลกจังทำไมถึงได้กินของปีศาจทะเลอีกแล้ว หรือว่าเป็นเพราะช่วงนี้ฉันกินปลาน้อยเยอะเกินไปเหรอ สินเหยา ฉันมาที่นี่เพื่อส่งการ์ดเชิญให้เธอโดยเฉพาะ เดือนหน้าฉันกับกู้เซียงเฉิงจะมั่นกัน จริงเหรอ ดีจังเลย เธอกับพี่ยางเฉิงก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ได้ผลลัพธ์กันแล้วสินะ จะว่าไปเธอก็ช่วยฉันไว้เยอะเหมือนกันนะ คิดถึงจังเลย จำได้ไหมตอนเด็กๆเรากอดกันแบบนี้ แล้วเธอแต่งงานกับใครในอนาคต ต่อไปสามีที่ฉันหามาต้องรอมีเงินแบบนี้นะ ฉันกลับคิดว่าทั้งหมดเป็นรอง แค่พวกเขาจริงใจกับฉันก็จะดีกว่านี้อีกอะ ฉันเชื่อว่าพี่ซ่งเฉิงจะจริงใจกับเธอแน่นอน ใช่ ข้าก็จะเชื่อเจ้าค่ะ ขอบใจนะ ซั่วอัน ขอโทษนะ สะอัน ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กน้อย ไม่สนใจได้ยังไงต้องรีบหยุดเลือด ซินเหยาเธอไม่ต้องสนใจขนาดนั้นก็ได้ ฉันจะไปขอพลาสเตอร์จากพ่อบ้านนะคะ นี่คือดาวหงส์ของเผ่าแวมไพร์ในตำนานนักล่าแวมไพร์งั้นเหรอ